วันนี้เนี่ยผมขอวิเคราะห์ประเด็นเดียวครับ ประเด็นเรื่องการต่อสู้ฐานที่อยู่ ต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ยเอาเนี่ยท่านผู้ชมครับ เริ่มอย่างนี้ครับว่าขณะนี้ ลุงพลเนี่ยเขาต่อสู้ฐานที่อยู่แน่นอนชัดเจน ว่า เขาไม่ใช่คนลักพาตัวน้องชมพู่ไป เขาไม่ได้พรากเด็กผู้เยาว์อายุสิบห้าไปจากบิดามารดา เขาไม่ได้ทอดทิ้งเด็กจนเด็กเสียชีวิตแล้วเขาก็ไม่ได้อำพรางศพ ทั้งหมดเนี่ย คือข้อต่อสู้ของลุงพล น้องเขาเนี่ย ตายผิดธรรมชาติ ถูกทำให้ตาย การสืบสวนสอบสวนก็ต้องสืบสวนสอบสวนเพื่อรู้ว่า ตายเพราะอะไร อะไรที่เป็นเหตุให้น้องเขาตายแล้วใครคือผู้กระทำถ้ามาดูไทม์ไลน์ของลุงพลบอกว่าเนี่ย ตอนช่วงแปดโมงกว่าเก้าโมงเนี่ย ผมอยู่ในไร่จับ จี พี เอส อะไรต่าง กลับมาถึงบ้านเก้าโมงยี่สิบอาบน้ำอาบท่าเสร็จเรียบร้อย เก้าโมงสี่สิบห้าก็ขับรถไปรับพระ เฉพาะเอาไทม์ไลน์ช่วงนี้ก่อนก็คือว่าขณะที่เด็กหาย ลุงพลแกไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ ใครเป็นคนเห็นลุงพลพาน้องชมพู่เดินออกจากที่เกิดเหตุ ยังไม่เห็นใช่ไหมครับ ธรรมดาเนี่ยคดีการต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ย ประจักษ์พยานเขายืนยันเลยยืนยันว่าเขาเห็นแบบนี้เห็นแบบนี้ แล้วจำคนร้ายได้ คนร้ายคือจำเลยนี้เวลาไปให้การในศาล ตอนที่เขา พาเด็กเดินออกจากบ้านเนี่ยพยานเห็นไหมเห็นครับ เขาใส่เสื้อผ้าแบบไหนเขาใส่เสื้อนู่นนี่สีขาวสีนู่นสีนี้ก็เบิกความ แล้วตอนที่คุณเห็นเขาเดินไปถึงไหนเขาก็เดินไปจน ออก ออกจากออกจากชุมชนเลยครับ พยานเห็นอย่างนี้ จำเลยต่อสู้ว่า เอ้ยวันเวลาดังกล่าวเนี่ย ผมไม่ได้พาเด็กไปไหนเลยผมไม่ได้เลยเพราะผมไปจับ จี พี เอส อยู่ในอยู่ในไร่ แล้วก็กลับมาอาบน้ำแต่งตัว แล้วก็ไปรับพระ นะครับ นี่เขาเรียกมีประจักษ์พยานนะครับแต่คดีลุงพลเนี่ย เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ประจักษ์พยานผมก็ไม่รู้นะครับ พนักงานสอบสอบสวนซ่อนเล่นหรือเปล่า ซ่อนเล่นส่วนนี้ไว้หรือเปล่า เอาละไม่มีประจักษ์พยาน แต่เมื่อจับไทม์ไลน์แล้วมีข้อพิรุธ มีข้อพิรุธตรงที่ว่า ไม่ ข้อรับฟังข้ออ้างของข้อเถียงของ ของลุงพลเนี่ย พนักงานสอบสวนรับฟังเบื้องต้นแล้ว มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มันไม่ตรงกับคนอื่นมันมันคลาดเคลื่อนกันไปหมด เขาก็เลยเนี่ยเลย ต้องจับลุงพล ครั้นที่จะจับโดยเพราะแค่สงสัย เบื้องต้นเขายังไม่พอ แต่คดีลุงพลเนื่องจากเป็นคดีที่สื่อมวลชนเกาะ เกาะเกาะติดสถานการณ์หมด ตำรวจเลยต้องโอ้โหต้องสอบสวนต้อง คือต้องต้องพยายามที่สุดพยายามที่สุดที่จะหาคนร้ายให้ได้ เอ๊ะ ทำไมลุงพลตอนที่ขับรถไปบอกว่าได้รับโทรศัพท์จากป้าแตน ว่าหลานหาย เอ๊ะ ทำไมไปรับพระเรียบร้อย เสร็จแล้วลงมาไปรับพระเรียบร้อยเสร็จแป๊บลงมากลับมาที่บ้าน ดึงทราบจากป้าแตนว่า หลานหาย เอ๊ะรุดเอ๊ะนี่เอ๊ะก็เลยกลายเป็นข้อสงสัย ข้อสงสัยของพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศที่ติดตาม ข่าวคดีฆาตกรรมน้องชมพู่ เขาต่อสู้ตามที่ เขาเคยให้การสัมภาษณ์ทั้งหมด เคยให้สัมภาษณ์อมรินทร์เคยให้สัมภาษณ์ไทยรัฐเคยให้สัมภาษณ์ยูทูบเบอร์จิปาถะทั้งหมด เขาต้องต่อสู้ตามแนวนั้นเพราะอะไรครับเพราะถ้าเขาต่อสู้คดีออกนอกแนวนั้นปั๊บ อัยการหยิบเลย คุณเคย ให้สัมภาษณ์กับ ทีวีอมรินทร์ใช่ไหมครับว่า วันเวลาได้เป็นอย่างนี้อย่างนี้ คุณบอกคุณอาบน้ำอยู่ แต่งตัวอยู่ไปแล้ว แล้วตอนนี้คุณจะมาเจอหลานได้ไง เห็นไหมครับข้อต่อสู้ของจำเลยถูกบีบลงมาแล้ว คือผมไม่รู้นะครับว่าลุงพลเนี่ย จะเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ แต่ข้อต่อสู้ของจำเลย คุณถูกบีบลงไปแล้วบีบว่าคุณต้องต่อสู้ไปตามแนวที่คุณเคยให้สัมภาษณ์ไว้ ปรากฏว่าคุณเคยให้สัมภาษณ์เนี่ย แค่รับทราบ รับทราบเรื่อง น้องชมพู่หาย แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวคุณก็แย่แล้ว พูดครั้งที่หนึ่งอย่างครั้งที่สองอย่างที่สามครั้งที่สี่อย่างตายแล้ว เขาบอกคำพูดนี่นะ คำพูดที่พูดจากใจจริงเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน มันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะมันพูดตรงไปตรงมาพูดจากใจจริงมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่สาระมันต้องตรงกันครับ ไอ้การรับทราบรับทราบข่าวน้องชมพู่หายเนี่ยเป็นสาระสำคัญเลยครับ คุณจะรู้ตอนไหน ส่วนที่คุณขับรถไปแล้วคุณจะนั่งรถนั่งรถขับรถไปเสร็จพระคนนี้องค์นี้นั่งข้างซ้ายข้างขวาคุณต้องนั่งตรงกลางข้างหลังรถมีของบรรทุกหรือเปล่าอาจจะคลาดเคลื่อนได้แต่นั่นไม่ใช่สาระ สาระก็คือว่า คำพูดของคุณที่พูดว่าคุณรับรู้การหายของลูก ของหลานตอนไหน เพราะฉะนั้นพอมาให้สัมภาษณ์หลายหลายทีหลายหลายทีอย่าว่าแต่อย่าว่าแต่ท่านผู้ชมเลยครับอย่าว่าแต่ พี่น้องพวกเราเลยนะครับ ขนาดหนุ่มกรรชัยบอกสงสัยเหลือเกินทำไมลุงพลให้สัมภาษณ์ตีทีกี่ทีทำไมไม่เหมือนกัน ก็ลุงบอกก็ผมพูดจริงไง พูดจริงก็ไม่เหมือนกันไง เขาบอก เรื่องพูดจริงเนี่ยพูดกี่ครั้งกี่ครั้งก็เหมือนเดิม ส่วนรายละเอียดจะ ปลีกย่อยเนี่ยมันเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นพอแบบนี้ปั๊บเนี่ยข้อต่อสู้ของจำเลยคุณถูกบีบละแน่นอนละจากการที่คุณออกสื่อ จากการที่คุณได้สัมภาษณ์ถูกบีบอยู่แค่นี้แล้วอยู่แค่นี้แล้ว ผมก็เลยสรุปว่าจากคำสัมภาษณ์ทั้งหมดที่ลุงพลเคยสัมภาษณ์มาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการต่อสู้ฐานที่อยู่ ต่อสู้ฐานที่อยู่ทีนี้ในสำนวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนต้องถือว่าเป็นความลับนะครับ พวกเราที่ได้รับฟังจากสื่อเนี่ยผิวๆบางส่วน บางส่วนที่พอจะแพร่งพรายได้ บางส่วนที่ก็อาจจะไม่แพร่งพราย มันอาจจะมีคนเห็นก็ได้ อาจอาจจะนะครับผมยกตัวอย่างอาจจะ มีคนเห็นลุงพล จูงหลาน เดินออกจากบ้านอาจจะ แล้วเขาเก็บเอาไว้ เพราะเขากลัวพยานถูกคุกคาม เห็นไหมครับเขาอาจจะเก็บเอาไว้ อันนี้สมมุติว่าเฉยๆนะครับ ไม่มีใครเห็นว่าลุงพลอยู่ที่ไหน ก็ลุงพลอยู่บ้านไง อยู่ในไร่ไง จับ จี พี เอส ไงพอจับ จี พี เอส เสร็จจะลงมาก็เก้าโมงยี่สิบแล้วไง แล้วก็ไปอาบน้ำไง อาบน้ำเสร็จเก้าโมงสี่ห้าก็ออกมาก็ขับรถไปรับพระไง นี่คือช่วงเกิดเหตุ เอาละครับ ตรงนี้เนี่ยสมมุติว่าสมมุติสมมุตินะครับว่าไม่มีประจักษ์พยานเลย ไม่มีประจักษ์พยานแม้แต่คนเดียวเลย ว่าใครคือพาเด็กออกไปไม่มีเลยนะครับ เอาไม่มีเขาต้องมองต้องมองข้ามก่อน มองข้ามประเด็นนี้ก่อนว่าขณะนี้ไม่มีแล้วมีใครเป็นคนต้องสงสัย ในหลักการของศาลนะครับ ถ้ามีเหตุอันควรสงสัย ว่าจำเลยกระทำความผิดหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลย ยกฟ้องครับ นี่นะครับเพราะฉะนั้นแค่นี้ยังไม่พอ สงสัยแค่นี้ไม่พอต้องรวบรวมต่อไปอีกครับ หลังจากวันเกิดเหตุวันต่อมาเป็นยังไงวันต่อมาเป็นไงมีการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวกันยังไงต้องรวบรวมต่อเพื่อ ประมวลพยานหลักฐานทั้งหมดพฤติเหตุพฤติกรรมแวดล้อมกรณีทั้งหมด เป็นข้อบ่งชี้ว่าจำเลยคือผู้กระทำความผิด นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แค่สงสัยเฉยๆยังไม่พอ ถามว่าวันนี้เนี่ยขนาดระดับผบ.ตร.ออกมาแถลงข่าวเอง นะครับออกมาพูดให้ฟังอะไรต่าง ถามว่ามั่นใจไหม ท่านผู้ชมครับ คนไม่มั่นใจกล้าพูดหรอครับ ผมมั่นใจถามด้วยครับขนาดผู้บังคับบัญชาออกมาแถลงเนี่ยมั่นใจไหมครับมั่นใจแล้วนี่ครับเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของพนักงานสอบสวนที่รวบรวมพยานหลักฐาน เพราะฉะนั้น เขามั่นใจนะครับว่าพยานหลักฐานเนี่ยเขาไปเพียงพอ ครับส่วน ลุงพลจะกระทำความผิดหรือไม่ พวกเราไม่มีใครรู้ พวกเราไม่มีใครรู้แต่ที่แน่ๆคือลุงพลบอกกับสังคมว่าผมเป็นผู้บริสุทธิ์ บอกกับทนายว่าผมคือผู้บริสุทธิ์ ในวันเกิดเหตุผมอยู่ที่นั่นที่ที่ แล้วในตอนที่ค้นค้นหาค้นหาค้นหาเนี่ย ผมก็ออกไปค้นหาผมงี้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  ผมจะไปฆ่าหลานผมทำไม ผมจะไปลักพาหลานผมทำไมผมรักหลานยิ่งกว่าลูกนี่คือ คำพูดของลุงพลที่บอกต่อสังคมและบอกต่อทนายความ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คดีนี้เนี่ย ยังต้องจับตาดูนะครับ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับก็เพียงจะบอกว่าการต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ยมันรับฟังได้แค่ไหน มีคดีจำนวนมากนะครับพอฟังประจักษ์พยานชัดเจนปั๊บประจักษ์พยานพอฟังชัดแล้วนะครับพอจำเลยต่อสู้ฐานที่อยู่เนี่ย เขาไม่รับฟังนะ บางทีหาคนมาให้การสามคนห้าคนเขาไม่ฟังเขาเชื่อว่า ประจักษ์พยานให้การตามความจริงเพราะว่าเมื่อทนายจำเลยมาซักค้านแล้วเนี่ย ไม่ได้ฟังเป็นอย่างอื่น คนร้ายก็คือจำเลยนี้ ลงโทษหมด นะครับเพราะฉะนั้น คดีที่จำเลยต่อสู้ฐานที่อยู่ จำเลยคุณจะชนะคดีได้ คุณต้องซักค้านพยานโจทก์ให้แตกซะก่อน ให้พยานโจทก์รับฟังไม่ได้ตามที่พนักงานสอบสวนเขารวบรวมพยานหลักฐานมา ถ้าทำไม่ได้ ยากอยู่ครับ ยากที่จะรอดอยู่ครับผมเองไม่ใช่ผู้พิพากษาที่ตัดสินคดีนะครับ ผมเป็นทนาย ก็เพียงแต่เอาประสบการณ์ของทนายความมาเล่าสู่กันฟังนะครับในฐานะที่ เอ่อเป็นทนายผู้ใหญ่นะครับว่าความมานานมากแล้ว ทั้งหมดนี้พวกเราไม่มีใครรู้หรอก ว่าลุงพลเป็นผู้กระทำความผิดหรือไม่ แต่พยานหลักฐานตำรวจเขารวบรวม ฝ่ายกล่าวหาเขารวบรวมแล้วบ่งชี้ว่า ลุงพลเป็นผู้กระทำความผิด ลุงพลบอกลุงไม่ได้กระทำความผิด ก็ไปพิสูจน์ในศาล นะครับซักค้านพยานโจทก์ นะครับให้แตก ให้แตกให้แตกให้เละให้เทะจนกระทั่งเชื่อถือไม่ได้แค่นี้ศาลก็ต้องตัดสินยกฟ้องเมื่อไหร่ก็ตามคดีนะครับ ถ้ามีเหตุควรสงสัยก็จะยกประโยชน์ให้จำเลย ศาลจะลงโทษจำเลยก็ต่อเมื่อ รับฟังได้ชัดเจนแล้วว่าจำเลยคือผู้ทำความผิด คำว่ารับฟังได้มีหลักฐานชัดเจนว่าจำเลยกระทำความผิดนั้น อาจจะไม่มีประจักษ์พยานครับแต่พยานแวดล้อมทั้งหมด มันบ่งชี้ให้เห็นเลยว่า จำเลยคือผู้กระทำความผิดศาลก็ลงโทษได้